จากกระทรวงพลังงานนะครับเรานำค้าเราเรานำเข้าก๊าซเนี่ยเข้าแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เข้าแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นะครับการในราคาถูก ใช้ในราคาถูกกว่า
ครับพี่น้องครับวันนี้เราเราไม่ได้มาว่าใครนะครับแต่เนื่องจากว่ารัฐบาลเคยให้สัญญาว่าปีใหม่นี้จะให้ของขวัญกับพี่น้องประชาชนนะครับแต่กลับมีข่าวมีข้อมูลว่าจะขึ้นราคาแก๊ส แอล พี จี นะครับซึ่งสร้างผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนเราจะต้องมารับภาระมากยิ่งขึ้นนะครับจึงขอให้ทุกท่านเรื่องให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับทราบแล้วก็จะได้นำข้อมูลเหล่านี้สู่รัฐบาลต่อไปเพื่อให้รับทราบว่าทั้งสังคมของเราได้เห็นว่าการขึ้นราคาพลังงานนั้นสร้างผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับในหลายๆรูปแบบนะครับในหลายๆมิติ
วันนี้ยังไงครับ เราเดือดร้อนใช่ไหมภาระ
นายมาแล้วนาย
นะครับ ครับปรบมือให้กับนายของเราหน่อยนะครับท่าน
ท่านให้ท่านพูดเองดีกว่า
ร่วมกับนะครับทำงานร่วมกับสมาชิกวุฒิสภานะครับที่ตรวจสอบหรือว่าการดูนะครับในเรื่องของการ เฝ้าระวังการจับตาการขึ้นราคาก๊าซ แอล พี จี ครับข้อมูลว่าเราเนี่ยต้องพึ่งไหมครับ ก็วันนี้เรามายื่นหนังสือเฉยๆนะครับเพื่อที่จะ
คือยื่นยื่นเพื่อจะ ผ่านไปทาง ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะคะเรื่องแก๊สหุงต้มเนี่ยเพราะว่าเป็นปัญหาของทุกคนวันนี้เนี่ยเครือข่ายก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะก็คืออยากให้ทางนายกรัฐมนตรีหรือว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยก็คือชะลอไว้ไม่สมควรที่จะขึ้นนะคะแต่ว่าเท่านี้ก็คือพวกเราเนี่ยเครือข่ายด้านทางมาแล้วก็นายกรัฐมนตรีนะคะเพราะว่าปัญหาเนี่ยตอนนี้ก็คือเราคิดว่าปัญหาตรงนี้นะคะท่านมันไม่ใช่ปัญหาของทางชุมชน แอล พี จี เนี่ยฮะหรือแก๊สหุงต้มเนี่ยเพราะว่าเป็นปัญหาของทุกคนวันนี้เนี่ยเครือข่ายก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะก็คืออยากให้ทางนายกรัฐมนตรีหรือว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยก็คือชะลอไปไป สำเนาอยู่อยู่ที่ไหน ไม่ถ้าอย่างนั้นก็คือ
ที่เป็นเป็นตัวเชื่อมไว้ไว้ให้นะครับอันนี้ก็ขอเรียนให้พี่น้องได้สบายใจนะครับ
ตลอด อ่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะท่าน
มีเอกสารอันนี้ครับอุ้ยขอโทษครับท่านอันนี้นี่ขอ เซ็น รับ นะครับวันนี้นะครับนะครับเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายประชาชนนะครับเครือข่ายธรรมาภิบาลด้านพลังงานเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ
ครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะสำนักไว้ให้นะครับครับ